สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะ มาแนะนำท่านนะครับในการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อให้ช่วยให้ท่านนะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับบางสิ่งที่ท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับให้ท่านได้ รู้จักคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยน รหัสผ่านนะครับของ User Account นะครับใน Windows 8 นะครับ โดยปกติเวลาเรา เข้ามาโปรแกรมนะครับ Windows 8 นะครับ หรือ เจ็ด ก็ตามนะครับบางบางครั้งก็จะมีการใส่รหัสผ่านนะครับ อพอเวลานานๆไปเนี่ยก็อาจจะ ต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เรามาดูว่ามันมีวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับ ให้ท่านเอาเมาส์นะครับมา ชี้นะครับข้างๆนะครับ เพื่อเปิด เพื่อเปิด การตั้งค่านะครับหรือ setting นะครับ ให้คลิกมาที่ setting นะครับ แล้วเลือกไปที่ Control Panel นะครับ เข้าไปที่ระบบจัดการนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ User Account and Family Safety นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับ Change Account Type นะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะมี User อยู่สอง สอง สองอันนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยน Password ของของคนไหนนะครับก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปนะครับ เช่นผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีคำว่า change นะครับ change the password นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ปกติก็จะให้ให้ใส่นะครับให้ใส่ password นะครับที่อันเก่าก่อนนะครับท่านก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็จะให้ใส่นะครับ โปรแกรม Windows ก็จะให้ใส่ password ใหม่สองครั้งนะครับท่านก็ใส่ไปนะครับ ตัวนี้เป็น Password Hint นะครับก็คือ คล้ายๆเป็น ตัวที่เรา จะว่ายังไงดี เป็นตัวที่เรา ใช้ในการคาดเดา Password นะครับ เช่น Password ผมตั้ง A ถึง Z นะครับนะผมอาจจะพิมพ์คำว่า A to Z อย่างนี้นะครับ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพื่อเตือนว่าเอ๊ะเรา Password ของเราอะไรดีนะอย่างนี้นะครับ A to Z นะครับผมก็จะใส่ A B C D ไปถึง Z เลยนะครับหรือ A to to F อย่างนี้นะครับนะ อันนี้ก็ A ถึง F อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับตัวนี้ก็เตือนความจำบางคนอาจจะใส่หมายเลขโทรศัพท์อย่างนี้ก็ไป password เป็นหมายเลขโทรศัพท์ก็อาจจะเป็น phone number อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับท่านก็ คลิกคำว่า change password นะครับ Password มันไม่ถูกนะครับตัวนี้ครับจะบอกว่าให้ใส่ใหม่นะครับ ลองดูนะครับ กด change ใหม่นะครับ เสร็จแล้วครับก็ ต่อไปเวลาล็อกอินเข้ามาใน Windows 8 หรือ Windows 7 นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ใช้ Password ที่เราเปลี่ยนไปนี้นะครับใช้ในการล็อกอินเข้ามาใช้เครื่องในครั้งต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับครั้งหน้าครับสวัสดีครับ